อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับคลิปของ Mua Mark นะครับ สวัสดีครับ พบกับผม Mua Mark นะครับ วันนี้ Mua Mark มีวันหยุดนะครับ ก็เลย search ไปที่ปาท่องโก๋แค้มปิ้ง search ได้ทั้ง Google แล้วก็ Google Map นะครับ และตอนนี้ Mua Mark ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดม่วงเท่านะครับ ซึ่งแถวนี้เนี่ยมีตลาดนะครับ เป็นตลาดสด เพราะว่า Mua Mark ได้ข่าวว่าเวลาเราไปถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะมีหมูกระทะให้กินก็จริง แต่ว่า Mua Mark เนี่ยอยากจะทำอาหารเองมากกว่านะครับ ไม่ยึดติดที่หมูกระทะ เพราะงั้นอันดับแรก เมนูที่กินไว้คือส้มตำเอ้ยไม่ใช่ต้มยำนะครับ ตอนนี้กำลังหาซื้อทั้งเห็ดนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อไก่นะครับ จะเป็นทำต้มยำไก่นะครับ ตอนนี้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางไปต่อกันเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้ดูจากสภาพรอบด้านแล้ว แม่วิวมันสวยจริงๆนะครับ ดูสิน้ำท่วมเลย <laughs> นะครับ แสดงว่าจุดที่เราพักเนี่ยครับ ก็คือแคมปิ้งปาท่องโก๋เนี่ยนะครับ มันอยู่ใกล้ตัวอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยอยู่ใกล้มากๆเลยทีเดียวนะครับ เราเลยเห็นน้ำขึ้นมาค่อนข้างสูง ทีนี้จุดที่โมมาร์กกำลังเดินกันอยู่เนี่ยนะครับ กำลังตามคุณพี่เข้าไปเลย ตอนนี้ Mua Mark นะครับกำลังจะไปดูจุดกางเต็นท์นะครับ ซึ่งเป็นเต็นท์ที่ Mua Mark จะพักในคืนนี้อ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งไปนะครับณตรงจุดจุดนี้นี่คือเราอยู่กาญนะครับ และใกล้สุพรรณบุร
นะครับเต็นท์ก็จะเป็นอย่างนี้ที่นอนอย่างนี้ครับ
ี
แต่ข้างนั้นก็จะมีพัดลมไอน้ำให้สองตัว
อ๋อ
แล้วก็นอนได้สามที่
เออ บอกนอนได้สามที่แต่ Mua Mark สองคนก็เต็มแล้วครับ <laughs> ดูข้าวของ Mua Mark ก่อน มาสองวันเนี่ยแทบจะเรียกเหมือนมาเป็นอาทิตย์อะ จากจุดนี้ที่เรามองออกไปนะครับ ในรูปแบบของตัวจุดพักผ่อนนะครับ เราเห็นโดมขาวๆนะครับ แล้วก็เต็นท์นะครับ ที่วางตามจุดต่างๆ อันนี้เป็นของที่นี่นะครับ ซึ่งเราสามารถมาเช่าที่นี่นอนได้นะครับ ซึ่งมันเหมาะสำหรับการพักผ่อนที่ไม่อยากลำบากมากๆนะครับ แต่อยากได้บรรยากาศที่เป็นแนวเชิงเต็นท์แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมากางกางเองนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศตรงจุดนี้นะครับ มันจะมีพื้นที่ที่ว่างๆอยู่เนี่ย เราก็สามารถที่จะมากางเต็นท์ได้นะครับ โดยจ่ายค่าที่ไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเต็นท์จุดหนึ่งนะครับ ที่มีพี่ๆหลายๆคนนะครับ ที่มาแบบครอบครัวมาแบบเพื่อนนะครับ จองตรงนี้ไว้นะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ ที่นี่ต้องโทรจองนะครับ ไม่งั้นตรงนี้จะเต็มเป็นที่แรกเลยนะครับเอาละตอนนี้เขาย้ายเต็นท์ Mua Mark นะครับ ไปอยู่ในอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่า Mua Mark บอกว่าณจุดนี้เนี่ยพอดีมีคนกางเต็นท์ก่อนหน้าแล้วก็มองไม่เห็นวิว ดังนั้น Mua Mark จึงอยากได้จุดที่เห็นวิวนะครับ เพราะว่าอยากตื่นนอนปุ๊บแล้วก็เห็นบรรยากาศที่เป็นทิวทัศน์ที่เป็นเหมือนกับภูเขา แล้วก็ตัวแอ่งอ่างน้ำนะครับ แอ่งน้ำตรงนี้แหละ ก็เลยย้ายมาให้นะครับตรงจุดนี้จากวิวตรงนี้นะครับเวลาเรายืนอยู่ตรงนี้บอกเลยครับว่าสะดวกตรงที่ว่ามันมีปลั๊กไฟนะครับยิงไปถึงในห้องของเราเลยและนี่คือที่นอนของ Mua Mark นะครับอ่าดูสวยมากเลยครับแอบบอกนิดนึงว่าเต็นท์นี้มหาแพงนะครับเพราะว่าเป็นเต็นท์นอร์ดิกนะครับราคาถ้าจำไม่ผิดนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ Mua Mark เนี่ยบอกตรงเต็นท์ของ Mua Mark แค่ สี่พัน นิดๆก็หรูแล้วนะครับแต่อันนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆตอนนี้ Mua Mark กำลังทำอาหารนะครับอ่านี่สไตล์เชฟอ่าทำทำไปอ้อลืมบอกไปนะครับในตลาดเนี่ยบังเอิญ Mua Mark เจอ rare item นะครับนั่นก็คือเห็ดโคนนะครับเพราะงั้นตอนนี้กำลังทำเห็ดโคนแล้วก็ต้มยำจี๊ดจ๊าดสไตล์ Mua Mark อืมใส่ใส่เข้าไปเดี๋ยวแม่งก็อร่อยเอง ตอนนี้นะครับต้มยำแล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยผัดเห็ดโคนนะครับแล้วก็ผัดเห็ดตัวเห็ดนางฟ้านะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเห็ดเข็มทอง <laughs> นะครับตอนนี้ก็ถึงเวลายามค่ำคืนนะครับเบียร์ดื่มไม่ได้ครับเป็นลีโอ Mua Mark อยากแดกช้างนะครับนะ <laughs> ก็เลยต้องเป็นโค้กแทนนะครับบรรยากาศเล็กๆร่มรื่นสลับในเรื่องของเอ่อความรู้สึกฟินตรงนี้เห็นตรงนี้ Mua Mark อาจจะฟินมากแต่ขอบอกครับคนที่แพ้ยุงนะครับแนะนำให้เลยนะครับพวกกยสิบห้านะครับซอฟเฟลฮะเอามาด้วยนะครับเพราะว่าตรงกลางคืนเนี่ยยุงค่อนข้างมีเหมือนกันนะครับต้องระวังตัวเองด้วยนิดนึงเที่ยวสนุกได้นะครับตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นแสงไฟจากจุดที่เป็นเต็นท์ต่างๆนะครับซึ่งให้ความสวยงามมากๆในแบบฉบับที่เหมือนกับเราอยู่มาหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนกับเนี่ยฮะตรงกลางครับเป็นเหมือนแคมปิ้งคนก็จะมานั่งดื่มกันเบาๆนะครับมาคุยกัน รวมหัวกันนะครับไม่ได้เล่นไพ่นะครับ <laughs> มาคุยกันเฉยๆนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้เขาให้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ทุกคนก็เน้นจะมาคุยกันห้องน้ำหรูหรานะครับส้วมนะครับสบายทุกอย่างพร้อมสรรพนะครับสามารถใช้งานได้เพราะว่าตอนนี้ทางที่นี่กำลังทำห้องน้ำใหม่ให้กับผู้ใช้บริการนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เช้าแล้วนะครับ Mua Mark สลึมสลือนะครับแล้วก็เปิดตัวของม่านนะครับที่ Mua Mark นอนอยู่นี้เพื่อมองเห็นท้องฟ้านะครับที่กำลังจะสว่างขึ้นเรื่อยๆบอกตรงครับไม่อยากตื่นเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Mua Mark กำลังนอนหลับฝันดีพร้อมกับหมีคู่ใจของ Mua Mark นะครับ ความรู้สึกของ Mua Mark คือตื่นมาแล้วบอกตรงว่าตอนนี้กี่โมงแล้ววะ <laughs> นะครับเพราะว่าตามปกติแล้ว Mua Mark ตื่นเช้านะครับมีแค่ครั้งนี้เท่านั้นที่ตื่นสักประมาณเจ็ดโมงนะครับ ช่วงเช้านะครับอากาศจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศานะครับซึ่งให้ความรู้สึกที่เย็นสบายแล้วก็ลมพัดอ่อนๆนะครับ มีมุมที่เรามองเห็นภูเขา ความเป็นธรรมชาตินะครับถ้าเรามีโอกาสได้กินกาแฟที่นี่หรือทำอาหารที่นี่ก็จะฟินไม่ใช่น้อย แต่ว่าที่นี่ก็มีการให้บริการนะครับมาถึงที่เลยเหมือนกันนะครับก็คือกะเพราไก่นะครับหรือกะเพราหมูนี่แหละพร้อมไข่ดาวนะครับ น้องนี่ทานฟรีเหรอใช่ค่ะไม่คิดตังค์ไม่อย่างนี้ที่ไหนในโลกให้ทานฟรีโอ้ต้องที่นี่เท่านั้นปาท่องโก๋แค้มปิ้งสุดยอดน้องมาทำเองใช่ไหมไม่ทำเองค่ะสั่งเข้ามาดูสิน่ากินไหมเนี่ยโอ้สุดยอดเลยสำหรับ Mua Mark นี่คือมื้อเช้าที่ดีที่สุดเลยกับอากาศเย็นๆเอาละครับเราไปทานข้าวกันดีกว่า เห็นเด็กมันเดินได้ทางนู้นนะครับพอคิดว่ามันน่าจะไม่ลึกเดี๋ยว Mua Mark ลองตีนแย่ก่อนนะครับอ๋ออ๋ออ๋อดูดิลึกๆไหมเออถ้าถ้าตกลงไปนี่สงสัยฮาเลยนะครับไม่เอาดีกว่านะครับ Mua Mark ไม่อยากเสี่ยงนะครับเดี๋ยวเสียหน้าแล้วไปดูตรงจุดอื่นกันดีกว่านะครับอ่าไอแต่เด็กมันไปได้ว่ะลองลงก็ได้ลองลองดูลองดูนี่ตกไปตรงนี้แม่งลึกกว่าทางนู้นนะแม่งหน้าแตกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้แม่งเอ้ยแค่นี้เอง <laughs> แค่ตาโตมเอ้ยลึกลงเรื่อยๆเลยเว้ยอ๋อตรงนี้โอเคมากสุดก็แค่ประมาณสักเอ่อน่องแรกนะครับของ Mua Mark เท่านั้นนะครับแต่ว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเย็นเหมือนกันนะครับเนี่ยให้บรรยากาศของความสบายนี่นั่งริมตลิ่งแล้วเอาเท้าแช่นี่สนจะฟินน่าดูนะครับเดี๋ยวขึ้นดีกว่านะครับ Mua Mark ยังไปลองอย่างอื่นต่อนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับบางคนก็พายเรืออ้าวมีกิจกรรมอย่างนี้ Mua Mark ต้องจัดไปสวม อืม นี่นะครับตอนนี้เรากำลังสวมชูชีพนะครับเพราะว่าเรากำลังจะไปพายเรือ คนจริงไม่พูดเยอะนะครับลงเรือกันไปเลย เห็นมานานแล้วพี่เขาเกาะอยู่ริมตลิ่งเนี่ยสงสัยเขาจะไม่อยากจะพายออกไปไกลๆนะน่าจะเพราะว่าน้ำน่าจะลึกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า Mua Mark คือคนกล้านะครับเพราะงั้นเดี๋ยว Mua Mark จะลงเรือในแบบฉบับที่เออเขาเรียกอะไรอ่ะมืออาชีพเขาทำกันแต่เตะรองเท้าไปก่อนนะแล้วลุย จะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้นะครับไปดูกันเลย ตรงนั้นลึกหรือเปล่าครับพี่ ลึกค่ะโอเคงั้นกูกลับแล้วไปเถอะ เอาเอาแค่นี้พอนะครับหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่นี่กันบ้างนะครับ อันนี้เปิดมากี่เดือนครับอันนี้เปิดมากี่เดือนพี่
อันนี้เพิ่งเปิดมาได้ประมาณเดือนหนึ่ง
อ่าอันนี้พี่ยับถามนิดนึงทำไมถึงชื่อปาท่องโก๋พี่อยากรู้อันนี้อยากรู้เป็นงานส่วนตัวนะ
อันนี้เหมือนแบบชื่อมันเก๋ครับคือแบบเก๋แบบมันแปลกดีครับ
อ่า อ๋อ แล้วอืมแล้วที่นี่คอนเซ็ปต์เป็นไงครับเห็นบอกว่าจะมีแบบสร้างไอตัวอะไรนะฮะไอร้านนมใช่ไหมร้าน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 กาแฟ
ก็ อ่า ร้านกาแฟ มีครับ แบบคาเฟ ร้านอาหาร อย่างเงี้ยครับ
ผมชอบสุดเลยพี่ด้านหลังเห็นว่าเพิ่งลงพริกปลูกพริก
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงแบบเด็ดเองได้ฟรีด้วยผมเด็ดไปขายได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับ
<laughs> ผมแซวเล่นนะ
ก็คือก็คือแบบยังไงอะ บางทีคนมาจากกรุงเทพ อย่างเงี้ยครับ
อืม
แบบเขาไม่เคยเห็นสวนผัก อย่างเงี้ยครับ แปลงผัก เราก็เลยแบบ
อืม
ทำให้ลูกค้าดู ลูกค้าก็สามารถเด็ดไปกินได้ครับ
อ๋อแล้วแล้วถามอีกนิดนึงพี่ มีเฉพาะพริกไหมหรือมีอย่างอื่นด้วยเห็นผมวางวางทั้งแถบเลย
ก็จะ ใช่ครับ ก็จะมีพริก มีผักบุ้ง มีถั่วฝักยาวก็
เกิดทันกินแล้วนะจริง
ใช่ครับ ก็คือเราก็จะเน้นของที่กินได้
อ่า
ผมก็อนาคตก็จะมี
มีอะไร
เรือหางยาว
อ๋อมีอะไรยาววิ่งด้วย
ลาก ลาก จะเป็นเรือหางยาวลากแพเปียกให้ลูกค้า entertain สนุกเล่นน้ำกันได้ครับ
อ่า อืมงั้นแสดงว่าอย่างอย่างอย่างที่นี่อ่ะถ้าพูดตรงๆไปแล้วมันก็คือเหมือนเป็นแคมปิ้งออกแนวกึ่งครอบครัวที่เข้าถึงได้
ใช่ครับ
ไม่ลำบาก
ส่วนมากจะรับแบบแนวครอบครัว อย่างเงี้ยครับ แฮปปี
แบบเติมความสุขว่าไงพี่
ใช่ครับมา
ไม่ลำบากแบบเดินยี่สิบโลนะ
ครับผม อันนี้แบบเราเอาแบบยังไง ลูกค้ามาพักผ่อน เอาบรรยากาศชิล ๆ อะครับ
อืม
ส่วนมากลูกค้าเราที่เข้ามาก็จะน่ารักมาก
นี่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  ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พริกจินดาและกำลังหว่านเม็ดใหม่
อืม เม็ดสวยอ่ะ
เนี่ยเหรอจินดา
อันนี้
เอ้ยพี่ผมผู้หญิงนะเด็กกรุงไม่เคยเห็นพริก
เออไม่เคยเห็น
ครับอันนี้คือพูดง่าย ๆ เลย
นี่ต้องให้ไปถ่ายผักที่บ้านเราต่อ
ปลอดสารพิษ ปลอด
เนาะ
ไม่งั้นโอ้โห
ปลอดสารพิษเลยครับ มะเขือม่วงมะเขือ
อันนี้เขาเรียกมะเขือม่วง
เอาพูดตรงๆเด็กกรุงไม่เคยผสมพันธุ์มาใหม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะนี่มันมันแก่ค่ะ
เอาไม่
มันแก่ต้องเอามันออก
นึกว่าผสมพันธุ์
อ๋อ
มันแก่ไอ้นี่ถ้าเขาอ่อนจะกินน้ำพริก
อ๋อ เอ
แกง
อืมเป็นอย่างนี้เห
อ
นี่
เขาเรียก
รอ
ถ้า ถ้าถ้ากินกับน้ำพริกจะอร่อยมาก
มะเขือเปาะน้ำ น้ำ
อืม
อืม
หยดค่ะ พันน้ำหยด
อันนี้ อันนี้เราก็กำลังปลูกครับ
อ๋อ ไม่งั้นอนาคต signature ที่นี่ก็ต้องเป็นน้ำพริกกับกะเพราแน่นอน
ใช่
ใช่ไหมเพราะมีพริกมีกะเพราเลย
ครับ
ส่วนอันนี้คืออะไรฮะ
อ่า ตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นผักบุ้งครับ
อ๋อนี่คือลงผักบุ้งไว้
ครับ อ่า อันนี้ผักบุ้งครับ แล้วก็จะม
อืม
อืมี
ระบบรดน้ำอัตโนมัติไหมฮะเนี่ย
คะน้า มีมี
สปริงเกิล
มี มีคนปั๊มครับ เปิดเปิดเปิดปั๊มมันก็หมุนเลยครับ
อ๋อ ผมนึกว่า อ๋อ และนี่แหละครับพี่
อันนี้ยังเป็นแปลงเปล่าอยู่ครับ กำลัง
อืม
กำลังหาของ
แต่ก็แต่ก็ลงไปบางส่วนแล้วเนาะ
ครับผมอันนู้น
เห็นมีถุงด้วย
อันนี้คือใบสะระแหน่
อืม
ที่ว่าเขาเอาไว้กินกับพวกลาบ อะไรเงี้ย
อ๋อนี่มันให้เลขดีว่า
พริกเหรอ
อันนี้ก็พริกอันนี้ก็พริกครับ
นี่ไงหนึ่งศูนย์
อันนี้
แทงเลยนะหนึ่งศูนย์ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ หนึ่งศูนย์
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ถ่ายมุมนี้มุมนี้ไว้มุมนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์มุมนี้ มุมนี้มุมนี้มานี่มุมนี้
เห็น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 
มุมนี้มุมนี้
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์ทางนี้
มันนี่หนึ่งหนึ่งศูนย์
เอ้ ย นี่มันพลิกให้เลขนี่หว่า ได้ครับเดี๋ยวกลับไปรวยเมื่อไหร่เดี๋ยวมามาพักต่อ
ครับผม คือมันจะปลอดสารพิษ เราจะไม่ฉีดยา
ใช่
ก็คือเหมือนถ้าพูดง่าย ๆ ก็ ปลูกให้คนกินด้วยแล้วก็ให้หนอนกินด้วยถ้าเกิดมันมีนะครับ
นอน เออ
เพราะเราจะไม่เน้นยาครับก็คือปลอดเป็นผักผักปลอด
เออ Mua Mark ขอสรุปนะครับ ปาท่องโก๋แค้มปิ้งอันนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆนะครับเพราะว่ามันอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีติดกับสุพรรณบุรีไฮไลท์ของการตั้งแคมป์ตรงจุดนี้คือเป็นจุดที่เราจะได้สัมผัสคำว่าภูเขาไปด้วยไปพร้อมกับอ่างเก็บน้ำไปด้วยนะครับ ทำให้เราเก็บความทรงจำในสองบรรยากาศพร้อมกันนะครับซึ่งแตกต่างจากจุดอื่นๆนะครับไม่ถ้าเราปกติเนี่ยเราขึ้นเขาก็จะได้แต่เขาใช่ไหมครับแต่อันนี้มันให้บรรยากาศที่ครบถ้วนกับเราเพราะงั้นอย่าลืมแวะมานะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพราะงั้นเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ต่อๆไปในการทำคลิปสวัสดีครับ